ทาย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 
ไท ย
แพ้วแวบ
เอาแบบว่าเอออาอาแบบว่าเป็นเป็นแบบจีนอะ
เอาอย่างนั้นน่ะเหรอ
ที่บอกว่าอะไรนะ เอออ่ะแทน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 อะไรอะที่ทำนั้น
อ๋อ อ๋อ เปิดตัวประธาน
อันนี้บินฮอปเดินทางนะ
เอา อ่าแล้วก็ต้องแบบวางปุ๊บทอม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 พอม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 แต่แวบ เออ <laughs>
วันนี้มารีแลกซ์บินแบบว่าฮอปเดินทางกันบ้าง สามดี เลิกหยุดไปก่อน
เพราะว่าเบาหวานขึ้น
เบาหวานขึ้น
มองไม่ทัน สามดีเบาๆ
อันนี้เดินทางเบาๆนะครับเดินทางเบาๆสำหรับคนที่ชอบแบบบินเดินทางนะครับ
เราจะไปตุยตุยเลี้ยหยอดหย่าแล้วก็จะไปหาตะกแตน หาจิโป่ม
เดี๋ยวจะเอาขาตะกี้แตะไอ้ต้นต้นนี้ให้ดู
แล้วก็ยอดหญ้าเกี่ยวขาสกีหัวทิ่มบ๊อบ เนี่ยเนี่ย
อ่า
จริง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 นี่เหมือนเหมือนเหมือนซ่อมป่าละเมาะแล้วก็ผ่านเป๊ะ นี่อ่ะสวยงามนะเนี่ยแต่ถ้ามีทหารยืนเกาะเนี่ยน้ำเหมือนเลยเนาะ
เออเฮ้ยมีป่ะมีป่ะ
ไม่มี เอาที่ไหนอ่ะ
อันนี้เดินทางแบบช้าๆไม่เร็ว เดี๋ยว
ใครบอกใครบอกว่าบินเดินทางง่าย อยากให้มาลองใช่ไหม
ใช่
พอมันบินช้าๆแล้วมันอึดอัดนะ
อึดอัดดิ อึดอัดมากเลย
อืม
อืม
อืม ดีนะลมแม่งพัดไปทางนู้น
ไม่งั้นกูได้ลิ้มรสชาติของ
กินอะไรมาวะตอนเที่ยงอ่ะ
ลืมไปแล้วอ่ะ
<laughs>
<laughs> ทีนี้อะไรวะผัดผัดผัดไข่ผัดไข่ใส่ ใส่หน่อไม้
ใส่หน่อไม้
หน่อไม้อ่าเป็นเป็นหน่อไม้เป็นชิ้นๆหน่อไม้ซอย
อ๋อหน่อไม้ซอย ไม่ใช่หน่อไม้สับ
แล้วก็จะมีอ่าข้าวมันไก่เป็นไก่ชิ้น
ข้าวมันไก่ เออแล้วก็
ตอนตามตอนตกเย็นมาไส้กรอก
โอ้โห มึงกินแล้วมึงแดก
น่าจะแดกนะ เพราะกู
เยอะขนาดนั้นเลย
เพราะกูหิวมาก
ตั้งแต่เป็นเบาหวานนี่อะไรก็อร่อยนะหมอมันสั่งจำกัดอ่ะ <laughs> สมน้ำหน้า
ไอ้บินอย่างนี้โอเคป่ะ
โอเคเออ พอไปบินให้เด็กๆดูพอบินสามดีปั๊บลุงก็บินยังไงวะน่ะลุงบินไม่เป็นน่ะ บอกไอ้หนู เขาบินเทพกันเขาบินอย่างเงี้ยก็บินสามดีเทพเยี่ยอะไรลุงทำไมไม่ใส่สดาแบบเทวดาแล้วจะเป็นเทพได้ยังไงเขาบอก อ่าแล้วตัดหญ้าเฮ้ยกวดเอาไว้กวดเอาไว้กวดเอาไว้ อันนั้นก็คือจะเรียกป่าละแมะนะครับ
คือพยายามจะบินให้เหมือนฮอจริงให้ให้ให้มากที่สุดอ่ะ
อ๋อ
เออก็เรียบๆพื้นอย่างเงี้ยแล้วก็
อันเนี้ยอันนี้คือฮอปลอมใช่ไหม
คือจะบินให้เหมือนถ้าเป็นสเกลนะสวยงามเลยนะเนี่ย
อ๋อไม่เอาอะสเกลไม่ดีว่ะอย่าใส่เถอะ เพราะ ลองบินสเกลหางมันจะทะแม่งทะแม่ง แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นทุกลำนะสเกลพอบินแล้วหางมันเหมือนจะหน่วงหน่วงยังไงไม่
เฮ้ยผมบินนานแล้วนะเนี่ยผมเหนื่อยอ่ะ อืมไฟล์นี้ก็ บินแบบว่าเดินทางกันพอถ้าบินเดินทางเนี่ยมันจะบินได้ นานขึ้นนิดนึงเพราะว่ารอบเราไม่ได้เปิดเยอะนะครับ
เราเปิดรอบน้อย
เราเปิดรอบน้อยๆใช่ถูกต้อง
เพราะว่าเราไม่ได้เปิดเยอะ ถ้าเราเปิดเยอะมันจะเปลืองแบต ใช่ไหม ถ้าเราเปิดน้อยมันก็จะไม่เปลืองแบต
ก็
แต่นี้เราก็เลยเปิดน้อยๆเราก็ไม่ได้ไม่ได้เปิดเยอะ
<laughs> วันนี้ เดี๋ยวกลับไปนะฮะก็จะลุยงานของ
ๆของใครต่อ
ลูกค้าอีกสามลำก็จะมีของพี่สะอาด มีของอ่าคุณที่อยู่ เดี๋ยวชื่อหนุ่ย
อืม
อาร์ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ เป็นกล่อง K-bar ย้ายชุดไฟจากทารอดมาลง
อืม อืม
แล้วก็จะมีเพิ่งมาใหม่วันนี้ก็คือ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ เหมือนกันก็เป็นกล่อง
อืม
K-bar
อืม
วิทยุ Radio Link นะครับเพิ่งเพิ่งโอนตังเข้ามา
อืม อ่า
เอ่อแล้วก็อีกลำหนึ่งก็จะเป็น เอ็กซ์ สามหกศูนย์
เออ
วิทยุเป็นของอ่าอะไรนะ เป็นของ ที สิบหก
อืม
นะครับเป็นของ ที สิบหก ก็จะมีทั้งหมดสี่ลำตอนนี้
เออแล้วสรุปสรุปสรุปง่ายๆเนี่ยนะ
สี่สองศูนย์
ไอ้ที่พูดมาเนี่ยใครถาม
<laughs> เสือกอยากจะบอกเองไงไม่ใช่มันมันมันกดดัน
อ๋อ
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ละกันพรุ่งนี้ก็สี่สองศูนย์บิน
กดดัน สี่สองศูนย์
บินขึ้นให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ
อ่า
อ่าโอเค
โอเคโอเคไหม
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์
กด กดกดกดไลค์กดแชร์กด
กด
subscribe
เออ
นะครับสวัสดีครับ